สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เคยสังเกตไหมครับว่า เวลาอยู่ในวงข้าวกับครอบครัว ทำไมคนแก่ถึงมักพูดว่า อิ่มแล้วลูก แต่ถ้ามองดีๆ เราจะเห็นว่าแววตาคนนั้นยังมองจานข้าวอยู่เงียบๆ วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องของข้าวจานสุดท้ายในวงข้าว ที่ไม่ใช่แค่ข้าวธรรมดา แต่มันคือความรักที่ไม่มีวันพูดออกมา ในมื้อหนึ่งที่บ้าน ยายกับหลานนั่งกินข้าวด้วยกัน อาหารหมดเกือบทุกอย่างแล้ว เหลือแค่ข้าวจานสุดท้าย เด็กน้อยมองจานข้าว ยายก็ยื่นมาให้พลางพูดว่า เอาไปกินเถอะลูก ยายอิ่มแล้ว เด็กไม่คิดอะไรมาก ก็กินจนหมด แต่พอโตขึ้น เขาเพิ่งรู้ว่า วันนั้น ยายไม่ได้อิ่มจริงๆ แค่ไม่อยากให้หลานหิว เพราะยายรู้ดี ความสุขของตัวเอง คือการเห็นหลานอิ่มท้อง ธรรมะสอนว่า การเสียสละ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน คือทานบารมี หนึ่งในบารมีสิบที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีมากย่อมพบความสุขทางใจ แม้ไม่มีทรัพย์มาก คนที่รักเรามากที่สุดในบ้าน ไม่ใช่คนที่พูดเพราะที่สุด ไม่ใช่คนที่ให้ของขวัญราคาแพงที่สุด แต่คือคนที่ยอมเสียสละสิ่งสุดท้ายให้เรา โดยไม่เคยหวังว่าเราจะจำได้ ถ้ายังมีเขาอยู่ กลับไปกินข้าวด้วยกันอีกสักมื้อ และถ้าเขาไม่อยู่แล้ว อย่าลืมแบ่งข้าวจานสุดท้าย ให้ใครสักคนที่เรารัก